สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้ทุกคน พี่น้องเอาอาโชคมานกันมาเนาะครับเนาะ โชคมานกันมาเนาะกับปู่ขุนของเฮาเนาะครับท่านผู้ชมปู่ขุนของเฮาเข้าตัวเน้นพร้อมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เข้าตัวเน้นพร้อมนะครับเด้อสี่เจ็ดเข้าตัวเน้นพร้อมของปู่เป็นบนล่างได้อพี่น้องเด้อ ของปู่เป็นบนล่าง ส่วนเลขวิ่งปู่ก็ให้เจ็ดกับแปดก็เข้าเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมก็เข้าเจ็ด เข้าเจ็ดล่างเนาะครับท่านผู้ชมเข้าเจ็ดล่างนะครับเด้อ ปู่ก็เน้นในสองคู่สองหางก็คือสี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดแปดได้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวเน้นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวเน้นพร้อมของปู่ขุนกระเบื้องไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็มาตามกันต่องวดเลยเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่าของปูนี่เลขสูตรเลขคำนวณ ปูก็ให้ต่องวดกันทุกงวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาซ้ำโค้งสุดท้ายกัน เน้นสี่เจ็ดคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปูก็เน้นให้สี่เจ็ดคือเก่าตัวเก่าตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลงเจ็ดสี่เจ็ดแปดตัวเน้นของปู
เป็นยังไง
ครับผม
ถือครับ อันนี้ก็ถืออันนี้ก็ถือ
กราบนมัสการครับปู
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะครับผมการนมัสการคร
อ่าอ่า
ับ
ค่ะ
ตามซองงวดนะปู
อ่ะ มาตามตัวงวดซึ่งเลขปูเขาสี่เจ็ดตรงๆ นะครับผม วันที่หนึ่งกุมภา
กราบนมัสการครับปู
บ่แม่น โอ้
อ้าวอ้าว
อ่าครับท่านผู้ชมครับสี่เจ็ด ตรงๆนะครับเนาะชุดที่ปูให้ต่องวด ครับ เอาครับมารับชม งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะปูเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับท่านผู้ชมครับ
เขามาตามต่องวดของปู่ล่ะค่ะวันที่หนึ่งงวด ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะ
บัตรหาจะบังบัตรสิบเลย
จะลืมวันที่
นี่ครับ ชุดรับเมืองนอก หนึ่งเก้าตรงๆครับผม
อิสราเอลนำว่ากับมัน สองวัดแล้วได้ต่อกัน
มาปู
เดี๋ยวจังว่าเอาต่อ
ค่ะ
ครับผม
มันหลาย เข้าสิบคลิปผลของกูเข้าเจ็ดแปดคลิป
ครับ
อยู่ใน มันบ่ตัดเลข ต่องวดเนาะ
ครับผม
ครับ
ค่ะปู่
อย่าให้คนรัดเอาลอตเตอรี่หมดก่อนกูเด้อ ต่องวด ต่องวด บ่ให้เลขเคียงเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวคน
จับคู่ให้แล้วบอกปู
อ่าคนจะไป คนสิหัวใจเที่ยวไปเที่ยวไปถอดเอาอะ จับคู่ให้ไปเลย
ครับผมจับคู่
เศร้าให้เลขเคียงหรอก
ครับ
อ่า ให้เลขเคียงแต่เล่าเล่ากัน ไปดีอยู่เมื่อวาน ก็งวดวันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งกุมภา
ที่หนึ่ง
กุมภาเนาะ
ค่ะ
กุมภา กุมภาพันธ์นะ หกสิบหกโอ้ยหนังสือจะมันงามกัน จับคู่ให้เลย
ครับผม
ครับ
ว่าว่าตาแล้ว
บทล่างคือเก่าเนาะปูเนาะ
บนล่างคือเก่า
ครับ
มันตัดบ่ได้ไหมเด็กมันตัดตัดเราตัดบนตัดล่าง มันออกตัดบนออกล่างมันก็สิว่าบ่แม่นคำบ่แม่นแม่นบ่บ่เสาเนาะ
ครับ
ตัดบนออกล่างเอาร่วมกันเลยให้เขาเจ้าจัดการเอาเลย
ครับปู
ศูนย์สี่ เด็กก็บ่หลายคู่ดอก ศูนย์สี่ ศูนย์
ไม่ก็สิปูซุนนี่
มาเป็นล้านคนวันนี้เจ้ามือยังหนีเป็นหยัง
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เจ้ามือห้ามลบเป็นหยังผู้ขายเหล็กจะพ่ายมากอย่างถ้าคนรักอายุกลางทางมันตลอดตรีที่ประกาศซื้อ
แต่ว่า
ประกาศโออยู่นี่ สอง
บนเพราะว่าสิมาเก่าอยู่ดิปู สามงวดแล้ว
มันมันมันมีคู่หนึ่งมันมีคู่
สามงวดแล้วพอแต้มเนาะ
เออ
หนึ่งมีคู่หนึ่งเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งดอกมีสองคู่อยู่
ครับ
ห้าสอง ห้าสอง
อืม
ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเลยก็กันมันชื่ออะไรกวางๆนะครับห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ เลขตัวนี้บ่งามมันเข้าง่ายๆแต่ว่ามันบ่ค่อยออกเนาะแต่ว่ามันมากก็เอาลงไปเลย
ครับผม มันงามแต่ว่าบ่ค่อยออกนะปู
มันบ่ค่อยออกเลขตัวนี้
หาซี่ในออกยากครับปู
ออกยากที่สุด
ครับ
กับผู้เฮ็ดก็คิดอยู่แต่ว่ามันแฮ่งมากก็เลยเอามาซื่อ
ครับผม
เดี๋ยวไอ้น้องลองอย่าง
ๆแปด อืมแปดเก้า เก้า แปดเก้า เก้า เก้า ศูนย์ นี่ตัวหนึ่งจ้องดีๆ เก้าสาม
นั่นละปูมันมางวดนี้ละ
ครับห้าสี่แปดเก้าเก้าศูนย์เก้าสาม
อันนี้ก็เลข สามตัว สี่
อืม ปูคุ้นนี่แม่นตัวนี้
สี่ศูนย์ ศูนย์ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ห้าศูนย์สี่
ครับ
ครับผม
ซ้ำหางเดียวตัวนี้ปูสี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่
แม่นเดี๋ยวเด็ก
เรียกกลับกัน
ครับ
เด็กตัวเก่งสำเร็จวิ่งได้บัดนี้เด้อ
ครับ
จัดให้เต็มไปเลย บัดนี้มาอีก วิ่ง เอกตัวนี้บ่มาโดนมากเดี๋ยวนี้เด้อ
ครับผม
วิ่งศูนย์สี่กับศูนย์ห้าแต่หังสิลงให้ศูนย์ห้า
ครับ
ปูให้วิ่งศูนย์กับห้าปู
เออใส่ปากกาแดงใส่เอามาไอ้นี่เอมา วิ่งศูนย์ห้า คือว่าฟันเลยหมดได้เด้อนี่เด้อ ผมเลย
วิ่งศูนย์เด่นหาสอง
เดี๋ยวศูนย์สี่ไปอีกก็ได้แล้วแต่ผู้ที่เอา
ครับผม
เพราะว่าคู่นี้มันเป็นคู่เก่งแล้ว คู่นี้เก่ง
มาตลอดเนาะปูเนาะศูนย์สี่ปูเนี่ย รักรักศูนย์โหลดศูนย์นี่มาตลอดเลย
มันมันหนีไว้เด้ ขึ้นไปบ่ได้คนก็อั้นบัดนั้น
ไว้ไม่อันใดมีศูนย์ตลอด
บัดนี้ละบัดสิมา บัดสิมีบัดสิมาเลข
อ่ะปู่จะกลมให้แล้ว
ผมเราได้บัดนี้ได้
ครับผม
ศูนย์สี่
ครับ วงที่ศูนย์สี่ศูนย์หาเนาะครับปู
หาให้สองกลม
ครับ
ลอง ลองสมมุตินี่ก็ตกกัน กัน สามตัวบ่บ่การันตีว่าตัวใดมัน
ครับปู ปูใส่โลโก้นะครับผม
นักทั้งหา
งวดที่ผ่านมางวดที่เรานี่มาตัววงเลยนะปูเนาะ
แม่น
สี่เจ็ดตรงๆครับผม
ให้พี่น้องเห็นมาสรุปแนวทางของปู่ขุนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือของงวดที่แล้ว ของงวดที่แล้วงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านี่คืองวดใหม่ของต่องวด ต่องวด งวดวันที่หนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะปู่ก็ให้ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าห้าสองห้าหนึ่ง ห้าสี่แปดเก้าเก้าศูนย์เก้าสาม ปู่ก็วงกลมให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวก็สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ ส่วนเลขวิ่งรูดศูนย์กับหาได้อพี่น้องเด้อศูนย์กับหาได้อครับเด้อ เอา แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อพี่ป้านาอาลุงป้านาอาพี่น้องปองป่ายเฮาก็เลยแคปหน้าจอไว้ครับผมมักกะจัดขัดกระพานนะครับเด้อ ปู่ขุนให้ต่องวด เอาสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม